สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมสมาชิกช่องทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ เดินทางมา ตามล่าโชคลาภนะครับ ตัวเลขแนวทางโชคลาภที่วัดกุดแห่พัฒนารามนะครับ ที่เคยให้ถูกมาแล้วหลายงวด แต่ว่าก็มีหลุดคือกันครับธรรมดาครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะแนวทางบ่ว่าจะเป็นแนวทางโชคลาภหรือว่าแนวทางใดบางครั้งบางคราวก็มีความผิดพลาด เกิดขึ้นได้นะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ว่าพี่น้องก็ยัง เชื่อมั่นนะครับ ว่างวดนี้ตัวเลขของวัดกุดแห่สีมาเต็มๆนะครับ ก็ ลองมาตามเบิ้งนะครับลองมาตามเบิ้ง หาเทียแม่นอีหลีหาเทียเป็นโชคลาภอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาก็บ่รู้ว่า ตัวเลขสิมาตัวใดนะครับ แล้วก็สิย่างอ้อมไปเบิ้ง นะครับ รอบๆบริเวณวัดซะก่อน หาเทียมีหมองใดเป็นตาสนใจแอดมินก็สิตามเบิ้งนะครับ โดยเฉพาะคนที่เคย รู้จักเรื่องแก้นกันนะครับ อาจจะมีแนวทางให้เขาได้ เมื่อตะกี้ก็เดินมาจากทางพุ่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะ ไปเบิ้งทางพี่น้ำนะครับ
เขาเรียกว่าน้ำใจ ดึงแบงค์500อีกขึ้นน้ำใจ จับมือแสดงความยินดีเอาแบงค์500ให้ก็คือน้ำใจ แสดงความ มิตรภาพ
รถพระ
แสดงมิตรภาพ
ครับผม
คันยื่นแบงค์500ให้แสดงว่าแสดงน้ำใจ
แสดงน้ำใจ
การให้แต่ว่าคันจับมือนี่
แสดงความยินดีนะ
แสดงความยินดีน้ำ
มันเบาถือกดิ
ทักทาย
ทักทายมันเบาถือก กัน
นี่เด้สัมผัส
แล้วเราสัมผัสผมหลายเทียแล้ว
อยู่ไส
โอ้ย นะเมื่อคืนนี่ผมไปออกไอ้มงคลโชคเมื่อคืนนี่
ว้
นี่
ใส่ได้ตัวใด
เดี๋ยวผมเอาเบิ่งไว้พวกคลิปกันใจเย็น
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ได้มาแต่ไสน้อป่านนี้น้อ
ว่าตัวเก่าเลขผม เนี่ย เลขตัวเก่าเลขตัวเก่าอยู่ นี่เลขผู้ให้ นะ
ใส่
แต่ปืดนั่น
ตะปืดบ่ให้
เอาว่าพี่สัญญาณเลยครับว่านี่อุ้ยมันเติมไม่ที่สัญญาณขาดเบิดได้ปะ
ที่วัดเฮาได้เลขตัวใดก่อน
อันวัดนี่ละน้ำวัดดีครับคุณแม่วัดดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัดนี้น้ำเพิ่นให้2ให้4ให้648มันเข้ากับ268
อืม
เอาจังซี่ผมสิบอกเลขไปเลยที่พ่อเฮาเพิ่นมั่นใจคักแล้ว ที่พ่ออยู่กุฏแห่เฮานี่ เพิ่นมั่นใจคัก
มั่นใจคักแม่นบ่ในงวดนี้เห็นบ่
เพิ่นงวดนี้เพิ่นมั่นใจคักเพิ่น68บ่ต้องกลับซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นบอก
68
ครับผมมันนี้ กันมักเลข3ตัวกัน 2
เอาสองใส่
269 267แต่ว่าตัวมันแน่ๆมัน268เพิ่นว่ามันได้เปลี่ยน
อืม อืม
เลขล่างมันอยู่นี่เพิ่นให้53 เข้าใจ
อืม
อืม
ไปบ่นี่ คือซื้อมากับกุญแฮไปปล่อยกุญแฮปล่อยมึงเดียวนี่มันสิเป็นเลขจังซี่
ครับ
268แล้วก็สิเป็น53 51อยู่นี่มันเป็น286กับ53เข้าใจไปบ่นี่แต่ว่าตัวเพิ่นน่ะมาเมื่อคืนผมบ่ได้รู้อยู่ผมจะมานี่
อืม อืม บ่
ผมบ่ได้รู้ดิเพิ่นแง่คือมาถามผมก่อนผมบ่ได้รู้อีหยังอยู่ดิ
บ่ทันรู้แม่นบ่ว่าแม่นศักดิ์สิทธิ์รู้เนาะ
ครับผม ว่ารู้แล้ว
ว่าแม่นรู้เด้เนี่ยก็สิถามเนาะ
ไม่รู้แล้ว
ถ้าเก่ากับผู้อยู่ใกล้รู้ก่อนเนาะ
ผมไป อุดรหัวตะมานี่
ว่า
แต่ว่าผมรับผู้รู้จักแต่ว่าเมื่อคืนผมก็มาเพิ่นบ่อยู่มีรถ ปิกระบะกับรถตู้นี่7-8คันมารับเพิ่นไปแล้วเมื่อคืน
อืม
ไปประมาณจัก2 ทุ่มผมมาเข้ามานี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะสร้างเพิ่นบอกประวัติตัวนี้
อืม
พอดีเพิ่นมาผมก็กลับเลยผมบ่ได้เงินได้รู้จักตัวเลขวัดกุนแฮ
จ้ะ แต่บ่ทันได้มีผู้รู้จักเดี๋ยวนี้
บ่รู้แล้วผมก็ได้ถามให้แอดมินมาถามผมก่อนดูผมไม่ได้เข้าไปหาฮอดเล่าอยู่ผมไม่ได้เข้าไปคุณดูผมก็ตะมาคือกันนี่มาคุณแฮนี่
โอ้จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นปันอีพอทั้งคุณทั้งสายทั้งอัน สำนักหนึ่งผมมันว่า ลงทุนไปเลย68
อืม
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ครับผมซื้อขึ้นซื้อลงกันอยากได้เงินใส่งวดนี้งวดลงหน้านี่ เป็นทุนลงหน้า
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิงบประมาณจัก50 ล้านงวดนี้ รับทรัพย์50 ล้าน เพิ่นอยากได้50 ล้านไปสร้างเก่าอันค่อนเรียบหน้าพังเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นจะปล่อยอีก3 งวด อยู่กุดแฮนี่ผม
จ้ะ
ผู้เพิ่นสิปล่อยอีก3 งวดอยู่กุดแฮนี่ รับทรัพย์50 ล้าน
อืม
อืม
เพิ่นสิเอาไปสร้างอยู่
เพิ่นไปสร้างไว้ไส
หน้าพังกับค่อนเรียบ
โอ้เพิ่นไปสร้างนาพัง
ทางสองวัด
ครับผมจะปล่อยอีก3 งวดบ่ต้องกลับเลยเรียกเล่าแล้วบอก
ตัวใดก็ย้ำนี่
แต่ว่าโตจริงๆที่เพิ่นไปเอาเมื่อคืนผมก็ได้รู้จักผมรู้จักแต่เพิ่นให้ก่อนนั่น
โอ้
268กับ648 53กับ51บ่ต้องกลับซื้อขึ้นซื้อลง เข้าใจว่าคุณแม่บ่นี่
ซื้อขยับขึ้นขยับลงเอาแต่ว่าห้ามกลับ
ครับผม
อ๋อ
บ่ให้กลับ
แบบนั้นแม่นบ่
ครับผม
เป็นแบบว่า68 58บ่
68กับ69 67ซื้อขึ้นซื้อลง ครับผม
อืม
คือตัวนี้เพิ่นได้68ผมเดียวนี่ เลขอยู่นี่เลขตัวเพิ่นให้แท้ๆนี่คือ68ที่
เลขอยู่นี่บ่
เลขอยู่กุนแฮนี่เพิ่นให้แท้ๆนี่คือ 68เลขกุนแฮนี่แต่ว่าเลขเพิ่นเอามาจากทางอื่นผมบ่ได้รู้เข้าใจไปบ่นี่คุณแม่
อืม ตัวเพิ่นไปเอาเมื่อคืนนี่บ่ทันรู้
คือเลข งั้นในลูกเพิ่นไปเอาอยู่ทางอื่นเพิ่นสิมาปล่อยอยู่กุดแห่คือเก่า
โอ้เพิ่นสิปล่อยมื้อใดบัดนี้
อันไหนผม
เพิ่นสิปล่อยมื้อใดที่เพิ่นไปเอาใหม่เพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นไปแต่มื้อเช้านี่ที่ผม
แหน่คือบ่เห็น
อันนี้ผมก็หัวแต่มาฮอดนี่คือเลขกุดแห่แท้ๆนี่คือเลข68เข้าใจว่าผม
68
ครับผม 68 53แต่ว่าเลขที่เอามามื้ออื่นเอามาปล่อยในนามกุดแห่นี่ก็มีแต่ว่าบ่มันปล่อยอยู่ในกุดแห่นี่แต่บ่แม่นเลขกุดแห่เข้าใจว่าคุณแม่ผมบอกอยู่นี่
คือหลายตัวแท้
นะ
คือหลายแท้มาปล่อย
มันหลายสำนักเด้คุณแม่เดี๋ยวนี้มันทั้งแต่ว่าคุณแม่ผมมีทางวัดกุดแห่
บ่ อืม
ทางก้อนเรียบหน้าพัง
อืม
มันกะ
หลายหลายหม่องหลาย
หลายสำนัก
หลายสำนัก
ผมเฮามักสำนักใด ก็ลงทุนไปแต่ว่า ผมว่ายังกุดแห่ก็ยังสิเข้าอยู่ ดอนพุตาก็เข้ากับดอนพุตาที่ผม64เอาอักษรตัวเดียวกันเบิด
อืม
ตัวเดียวกันผม แต่ว่าสิมักสำนักใดก็ให้เรียกเอาแต่ว่ากันถามผมนี่ผมยังมักกุดแห่อยู่ผมกุดแห่คือ68กับ53ครับผม
อืม อืม
นี่คือสำนักกุดแห่เพิ่น
มักของกุดแห่แม่นบ่คันแห่มักนะ
ครับผม
นี่แหละ
ถามผมนี่คือมักของกุดแห่แต่ว่ากันแอดมินมักของอันนั้นของสายใดก็ลงทุนไปมันมีหลายสำนักมันก็เลขตัวเดียวกันมันซับหน้าซับหลังซื่อ
นี่แล้วก็ นี่แล้วก็สิมาถามศักดิ์สิทธิ์ว่าเพิ่นโตไปเอามาใหม่นี่เพิ่นได้ตัวใด
ครับผม
เลยอยากถาม
ตัวเอามาใหม่นี่เมื่อคืนนี่เพิ่นไปเอาเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่ได้เอาอยู่กุดแห่ไปเอาอยู่หมู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นเข้าใจบ่คุณแม่แต่ว่าเพิ่นสิมา ให้คนมาคนรู้จักเราอยู่ในกุดแห่นี่ คนมาเอาอยู่นี่
ให้คนมาเอาอยู่นี่
แต่ว่าบ่มันเลขกุดแห่
เรียกเพิ่นไปเอาอยู่สำนักอื่น
ถูกต้องครับผม แต่ว่าเลขสำนักกุดแห่แท้ๆนี่คือ68กับ53
จ้ะ
68กับ53
ถูกต้องครับเป็นเลขกุดแห่โดยตรงเลยนี่
6853บ่ให้กลับ
ครับผม
ครับผม
จ้ะ
แต่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงเอานี่คือเลข
นั่นก็เป็นตัวเลขที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับกล่องมาแล้วนะครับของกุดแห่นี่สิเป็น68กับ53เด้อพี่น้องเด้อ68กับ53เป็นเลขที่กล่องแล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ข้าวมาแล้วพี่น้องฟังแล้วก็นำไปพิจารณาด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแน่นะครับช่องของเขาก็เป็นแค่เพียงสื่อเด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอเพียงเท่านั้น นะครับไม่ได้การันตีเรื่องตัวเลขนะครับเป็นแนวทางซื่อๆนะครับพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันนะครับบางครั้งเขาเชื่อเขาก็มีโชคบางครั้งเขาเชื่อเขาก็อาจจะบ่มีโชคก็เป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์เอานะครับก็ขอให้โชคมันร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ